โอ้โห เรียกว่ามาสวยเลยนะ ที่ด้านหน้าจะมีสติกเกอร์ AMD Ryzen 5 7000 Series AMD Radeon Graphics แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟิล์มกันรอยสามารถลอกออกมาได้ อันนี้ผมยังไม่ลอกกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาดูที่ด้านหน้า ที่ด้านหน้าก็จะมีช่องเคลียร์ CMOS ช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด 3.5 พอร์ต Type C พอร์ตนี้สามารถต่อจอได้ พอร์ต USB 3.2 2 ตัว ปุ่มปิดเปิดเครื่อง มาดูที่ด้านหลังก็จะมีฟิล์มระบายความร้อน นี่ฟิล์มระบายความร้อนของ CPU นะ ช่อง RJ45 หรือว่าพอร์ต LAN ช่อง USB 2.0 2 ตัว พอร์ต HDMI เอาไว้ต่อจอนะ Display Port อันนี้ก็เอาไว้ต่อจอ สรุปว่ารุ่นนี้สามารถต่อจอพร้อมกันได้ 3 จอ นี่ ก็จะมี HDMI Display Port แล้วก็ Type C ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง AC มาดูที่ด้านหลังกันบ้าง ที่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีจุกยาง 4 จุด แล้วก็มีน็อตนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไขดูเนาะ ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่วีซ่าเมาส์ อันนี้ ติดแบบนี้ ดู ตัวเครื่องนี่คือเบามากเลยนะทุกคน ถ้าเราติดตั้งวีซ่าบาสเกตแล้วนะครับ นี่เวลาที่เราติดตั้งก็จะประมาณแบบนี้เลยนะ เรียกว่าเวลาที่เราใช้งานโต๊ะโล่งเลยนะ ไม่มีอะไรมาเกะกะเลยนะทุกคน โอ้โห ดีไหม